นะครับ ส่วนปลาก็ผมจะใช้เป็นปลานิลที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ <laughs> ปลาช่อนนะครับ ที่ตายมาแล้ว รวมประมาณ 3 ปีได้นะครับ อันนี้ตายมาแล้ว 3 ปีนะครับ <laughs> ไปดูกันเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผม ซ่องสุขจันตา jm122 อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำสูตร อะไรวะ ต้มส้มปลานิลนะครับ ต้มส้มปลานิลนะครับ เอาไปดูเลยนะครับ ว่าสูตรของผมมันจะน่ากินก่อนะครับเนาะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าหากว่ามีความแนะนำว่าสูตรต้มส้มปลานิลทางอื่นมันจะแตกต่างกันยังไงเนาะ มันคอมเมนต์พูด อยู่ห้า Shut up! คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไปเลยครับ ก่อนที่จะไปชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ มีถึงเพจและ YouTube นะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ Let's go.
เอา นี่เลยนะครับ เฮาก็มาตัดก๋างเลยนะครับ ตัดก๋างนี่เลย นี่นะครับ เฮาก็เอาใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ ทีนี้เฮาก็มาโขลก คือก๋านตำนะครับ ตำหอมขาวกระเทียมนะครับ นี่นะครับ ตำเลยนะครับ โขลกเลยนะครับ โขลกประมาณนี้นะครับ เทลงไปในหม้อเลย ทีนี้เฮาก็มาตำหมากพริกต่อนะครับ ตำพริกแต๊นะครับ ประมาณ 10 ลูกนะครับ ตำเลยนะครับ โขลกแบบหื้อมันละเอียดมอกมาให้มาดีนะครับ กำนี้เราก็มาซอยข่าเลยนะครับ ซอยเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ ข่านี่มันจะแข็งหน่อยนะครับ ตุบก็ตุบยากแต่นะครับ โอ้โห ใส่ข่าเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ หอมขนาดเลย อร่อยที่สุดในสามโลกเลยนะครับ นี่นะครับ ข่านะครับ ยอกลงไปในหม้อเลยนะครับ ทีนี้มะเขือส้มนะครับ ประมาณ 4 ลูกนะครับ นี่นะครับ ซอยเป็นกิ๊บเป็นกิ๊บอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ใส่ลงไปเลยครับผม นี่นะครับ ตะไคร้เหลือหน่อย ใส่หมดเลยนะครับ ดับกลิ่นคาวครับผม อ้าว ใบมะกรูดนี่เราค่อยใส่ทีหลังนะครับ นี่เราค่อยใส่ทีหลังนะครับ ทีนี้เราใส่น้ำเลยนะครับ รอใส่น้ำเลยนะครับ อย่าลืมน้ำล้างครกนะครับ น้ำล้างครกนี่จะอร่อยที่สุดนะครับ นี่ใส่น้ำเลยนะครับ ตามใจชอบนะครับ ชอบใครชอบมันนะครับ ชอบน้ำเยอะเขาก็ใส่เยอะนะครับ ใส่น้อยก็ได้กินน้อยนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำของผมนะครับ เขาก็นำไปตั้งเลยนะครับ ไปตั้งบนเตาไฟเลยนะครับ ลืมไป ลืมปรุงเครื่องนะครับ ขั้นตอนโค้งสุดท้าย รสดี ช้อนโต๊ะนะครับ ผงนัว 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับ ประมาณ 3 กิโลได้นะครับ อู้เด่นมาได้นะครับ ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งครับ มาน้ำปลานะครับ น้ำปลาแท้ 100% เลยนะครับ กำนี้เราก็จะนำไปตั้งบนเตานะครับ ละไว้ประมาณ 3 ปีกว่านะครับ ถึงจะได้กินนะครับ อันนี้ก็อู้เด่นมาได้นะครับ โอ้ แบบคือมันสนุกสนานเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ตั้งละไว้สักครู่นะครับ เอาไปเอาปลากันเลยนะครับ
นะครับ ส่วนปลาก็ผมจะใช้เป็นปลานิลที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ครับ แล้วก็ <laughs> ปลาช่อนนะครับ ที่ตายมาแล้ว รวมประมาณ 3 ปีได้นะครับ อันนี้ตายมาแล้ว 3 ปีนะครับ <laughs> ไปดูกันเลยนะครับ เอามาโกกกันเลยนะครับ โกกเป็นชิ้นๆนะครับ มันใหญ่ล้ำนะครับ ถ้าเอามาโกกนะครับ มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไข่วัวได้กินดีนะครับ ต้องโกกอย่างนี้
ล้างเรียบร้อย อู้เล่นมาได้นะครับ เพื่อความสนุกสนานนะครับ นี่ครับ โขลกอย่างนี้นะครับ มันใหญ่ล้ำ มันบ่ลำ มันบ่ดำ มันใหญ่ล้ำ มันบ่ดำนะครับ อีกเลยนะครับ ขี้เอาออกหมดแล้วนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย รอใส่หม้อเลยนะครับ จากน้ำมันฮ้อนได้ตี้ละ เราก็เปิดฝาเลยนะครับ นำเอาป๋านี่ลงไปนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ตี้เป๋นตั๋วยังมีอยู่นะครับ นี่ครับ ว่ามันใหญ่ล้ำ เฮาก็ มันกงแบบนี้ มันล้ำละ
ปิดฝา ละไว้อีก 2 ปีนะครับ ถึงจะได้กินนะครับ ผ่านมาประมาณ 10 นาที เปิดดูนะครับ เป็นไงล่ะ ห้ามคนด้วยนะครับ ห้ามเกาด้วยนะครับ กั๋วป๋ามันอันนั้น เฮาก็ยุบๆ ไฟมาหน่อย ปิดไฟลงหน่อย ว่ากั๋วป๋ามันแหละ อ๋อ สุกเรียบร้อย ใส่มะนาวเลยนะครับ ตรงนี้
ปิด ใส่นี่ลงไปลืม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดูนะครับ หมากพริกนี่ได้ใจมากๆ เลยอะ
<laughs> No, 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 no. <laughs>
สุดยอด ครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ